โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย
ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นร่มฉัตร สมเป็นขัตติยานีที่สูงส่ง ชาวประชาอุ่นใจร่มไตรรงค์ สุขดำรงจำเริญมาเนิ่นนาน ด้วยพระองค์ทรงเป็นเช่นเข็มทิศ ชี้ถูกผิดมีค่ามหาศาล ใต้เมตตาบารมีทวีการ สุขสำราญยิ่งล้ำทะนำทาง ทรงเป็นหลักปักแน่นแก่นประเทศ ทั่วทุกเขตพระองค์ทรงสรรสร้าง ทุกหมู่บ้านตำบลคนทุกบาง เป็นแบบอย่างยิ่งใหญ่ไทยร่มเย็น ร้อยมะลิเป็นมาลัยถวายแม่ ผู้ทรงแผ่พระทัยให้มองเห็น ทั่วไทยพร้อมน้อมคุณบุญบำเพ็ญ ขอพระเป็นมิ่งขวัญนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานโรงแรม Centra by Centara Mae Sot
ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ